สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอ่อมื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะเนาะพอดี ป้าอรบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาทักทายกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาทักทายนำกันมาเว้ามาคุยกันเนาะยามมื้อเช้า เยาวราชมื้อนี้ ป้าอรมีแนวทางแบบลองลองลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นเป็นเลขของป้าอรเองจ้ะเพราะว่าเป็นเลขที่ป้าอรมักเนาะคือป้าอรมักเลข มักเลขแล้วก็เป็นแนวทางลองเบิ่งลองไปเล่นลองไปเล่นเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่า มันสิเป็นจั่งใดแบบว่ามันมันสิตรงตามพ่อแม่พี่น้องมักบ่เนาะค่ะเนาะพอดีนี่แหละค่ะเลขของป้าอรเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งแล้วเลขหลวงพี่นำเนาะค่ะเนาะ พอดีงวดนี้ป้าอรมักเลขค่ะมักเลขคือแบบคำนวณเนาะคำนวณหวยมาโดนก็เลยเออมาเว้ามามาเว้ามา มาเว้ามาคุยกับแนวทางเบิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องสิสิมีโชคมีลาภนำกันบ่ลองเบิ่งสวัสดีค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะว่ามักเลขหยังพอดีของของป้าอรมีเลขตามนี้เนาะจ้ะเนาะพอดีก็สิเบิ่งแนวทางเลขเลขของเพิ่นบ่เคยหลุดเด้ค่ะเนาะ เลขของเพิ่นบ่เคยหลุด เดี๋ยวสิป้าอรสิให้เบิ่งข้างหลังเด้อค่ะข้างหลังกล้อง นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเลขของเพิ่นบ่เคยหลุดเด้อจ้ะเด้อลองเอาไปเล่นเบิ่งแต่เลขที่ป้าอรมักเด้อจ้ะ ศูนย์สองเก้าหนึ่งข้างล่างนี่อันเลขหลวงพี่เนาะค่ะเนาะหลวงพี่เพิ่นให้มา ยี่สิบงวดบ่เคยหลุดเด้อค่ะ เลขเพิ่นมีห้าโตมักโตใดก็ไปจับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลองเบิ่งว่ามันสิ มันสิถูกอ่า ถูกใจพ่อแม่พี่น้องบ่แล้วก็ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งบรรยากาศนำป้าอรนำเนาะ ลองมักเบิ่งแล้วค่ะลองเล่นเบิ่งค่ะไผมักอันใดก็เอาเนี่ยค่ะเยาวราชยามมื้อเช้าเนาะ บ่ค่อยมีคนดอกค่ะป้าอรก็มาหกโมงก็มาประจำการอยู่หม้องเก่านี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มา มาประจำการอยู่แผงเฮานี่ล่ะจ้ะบ่ได้ไปไสคือบ่ได้ไปหา บ่ได้บ่มีเวลาเนาะค่ะเพราะว่าหวยมันเหลือหลายแล้วป้าอรก็เนี่ยค่ะ เหลือทั้งชุดทั้งหยังแล้วก็ ป้าอรก็เลยแบบเออมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเพราะว่ามันบ่มีคลิปลงแล้วก็บ่ได้ไปหา ก็เลยมานั่งนั่งนั่งอ่านั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้แนวทางกันเบิ่งว่า ใจพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า <laughs> เลขของป้าอรน่ะ คือขายหวยมาโดนเนาะค่ะเขาจับทางจับหยังมันได้เนาะถ้าเลขที่แบบว่าเขาให้มามันตรงหรือว่ามันหยังแบบว่าถ้ามันเลขที่เขาคำนวณน่ะค่ะบางเทื่อก็เข้าสามโต เลขป้าอรเนาะค่ะบางเทื่อก็สองโต จังงวดเก้าศูนย์น่ะป้าอรก็ได้เก้ากับศูนย์มันก็คือชนชนกันเลยแต่งวดถัดมา ป้าอรบ่ได้ลงคลิปให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขทะเบียนรถพี่สาวที่ไปทำบุญให้พี่สาวนั่นแหละตอนนั้นน่ะจ้ะก็บ่ได้ลงเพราะงูมันแล่นตัดหน้ารถเพิ่นเนาะแล่นตัดหน้ารถเพิ่นเอ่อมันทะเบียนรถเพิ่นมันห้า แปดเก้าศูนย์ ป้า เอ้อ เราตัดหน้าแล้วป้าอรก็ลืมคิดแล้วก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นนะแต่เดี๋ยวเนี้ค่ะป้าอรคำนวณเอง ได้ข้างล่างได้เก้ากับหนึ่งถ้าไปชนมันได้เก้าหนึ่งเลยเลยจ้ะถ้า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 คนอื่นเขามีศูนย์มีศูนย์คือจังเลขหลวงพี่เนาะป้าอรก็มาจับชนชุดศูนย์สอง ศูนย์สองเลขล่างแล้วค่ะแล้วข้างบนป้าอรก็มีแนวทางของป้าอรคือมีสามตัวแต่มันติดทุกงวดเนาะข้างบนป้าอรก็สิมีศูนย์มีสองมีสี่ ก็สิไปตรงกับเลขหลวงพี่อยู่นั่นล่ะ แต่ป้าอรนะงวดนี้มักเลขสี่บนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าก็ลองเบิ่งลองซื้อลองหาเบิ่งลองเล่นเบิ่งเพื่อมันสิมีโชคมีลาภนำกันเนาะ เพราะว่า เราก็แบบเออบ่บ่บ่ได้ไปย่างหาคลิปหาหยังอะจ้ะแล้วก็ มานั่งขายขายอยู่นี่แหละมื้อ งวดเนี้ยเงียบๆค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเงียบๆบ่คือทุกงวดที่ผ่านมาเนาะ มันก็ขายพอดีแล้วก็นั่งขายพยายามขายกันให้เต็มที่ค่ะ แต่ผ่านไปผ่านมาลูกค้าก็หาส่วนมากก็หาตั้งแต่สองสี่สองเลขเอ่อกรุงเทพสองร้อยสี่สิบสองปีเนาะจ้ะเนาะหาเบิดมื้อแล้วก็วันเกิดหลวงพี่นำเนาะหนึ่ง อ่าวันเกิดสองเก้านะคะเนาะสองเก้าแล้วก็อายุเพิ่นหนึ่งเก้าหากันตอนหลังมาก็หาสองสี่แปดไอหาสี่แปดพศเกิดเพิ่นอีก โอ้ก็ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งลองลองลองเล่นเบิ่งเด้อจ้ะถ้ามักก็ซื้อก็หาตามป้าอรเบิ่งเด้อจ้ะเนาะเพราะว่า เราก็เป็นแนวทางมาให้เบิ่งว่าถ้าเลขคำนวณบางเทื่อ ส่วนมากอะค่ะมันก็สิเข้าทุกงวดติดทุกงวดข้างบนมีศูนย์มีสองมีสี่ไผมักตัวใดก็ไปจับเอาเด้อจ้ะแต่สี่หนึ่งนี่ก็น่าเล่นอยู่ค่ะงวดนี้ก็ก็มาแรงอยู่สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ลองไปเล่นเบิ่ง ข้างบนน่ะจ้ะแต่ถ้ามีศูนย์ก็มันสิมีศูนย์มีสองมีสี่พ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็ไปจับคู่กันได้จ้ะเด้อลองเบิ่ง อยากให้ทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆอะค่ะขายของช่วงนี้มันเงียบหาเงินยากเนาะ ก็เลยลองเบิ่งแล้วก็ข้างล่างเก้ากับหนึ่งเลขป้าอรเองจ้ะเก้ากับหนึ่งแล้วก็ถ้าถ้าศูนย์มันสิได้ศูนย์สอง แต่ถ้าเลขของหลวงพี่ที่เพิ่นให้หาโตน่ะลองไปจับเบิ่งเด้อค่ะลองไปชนชุดเบิ่งว่าบางเทื่อเราอาจสิได้อาจสิมีโชคมีลาภ พอได้มา <laughs> พอได้มาป่นได้มาได้มาป่นได้มาแก้วเนาะค่ะค่าใช้จ่ายเราสิ้นสิ้นเดือนพอดีเนาะ ก็จั่งใดก็ วันที่สองขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าลองซื้อลองหากันเบิ่งมักอันใดก็ ลองติดตามกันเบิ่งเด้อจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจั่งใดก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ป้าอรในเด้อค่ะแน่เด้อค่ะ <laughs> ยังยังใหม่แล้วก็พยายามสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอ่าหลากหลายออกมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะลองเบิ่งงวดนี้ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรได้เด้อจ้า อันเด้อค่ะที่ป้าอรให้แนวทางคือรัฐบาลนะคะเนาะหวยรัฐบาลผู้ใดมักก็ลองซื้อลองหาลองเบิ่งเด้อจ้า